เรียนผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุด และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์จากทั่วโลก ช่องนี้นำเสนอการวิเคราะห์ที่ละเอียดครบถ้วนทั้งในเรื่องสเปค ความสามารถและประสบการณ์จริง เพื่อให้ทุกท่านสามารถใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ดีที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota V8 รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับความสนใจสูงสุดจากแฟนๆทั่วโลก เพราะเป็นการกลับมาของเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังและความทนทานของค่าย Toyota รถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาใหม่หมดทั้งด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยแบบออฟโรด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota V8 2026 มาพร้อมเส้นสายที่บึกบึนทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่เพื่อให้สื่อถึงความดุดัน ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟวิ่งกลางวันทรงเฉียบที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ส่วนของกันชนหน้าและหลังได้รับการปรับให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวถังมีการใช้เส้นสายที่เน้นความลู่ลมและความแกร่งไปพร้อมกัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกมั่นคงขณะขับขี่ เข้าสู่ห้องโดยสารภายใน Toyota V8 ปี 2026 จัดเต็มทั้งวัสดุและเทคโนโลยีเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศ ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 14 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมได้ครบโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงผลชัดเจนและสามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มบรรยากาศการเดินทางให้สมบูรณ์แบบ ในด้านสมรรถนะ Toyota V8 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 5.7 ลิตร V8 รุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยกำลังมากกว่า 400 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ตัวรถมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับการทำงานให้เหมาะกับสภาพถนนทั้งทางเรียบและออฟโรด ด้านระบบช่วงล่างโตโยต้าได้ออกแบบใหม่เพื่อให้การควบคุมมั่นคงขึ้น และยังให้ความนุ่มนวลในทุกการเดินทาง ระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสาร อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport และ Off-Road เพื่อให้ผู้ขับสามารถเลือกตามความต้องการ ในส่วนของความปลอดภัย Toyota V8 2026 อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่ครอบคลุมทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบตรวจจับมุมอับสายตารวมถึงระบบแจ้งเตือนการจราจรด้านหลังเมื่อต้องถอยออกจากที่แคบ กล้องรอบคันความละเอียดสูงและเซ็นเซอร์รอบทิศทางช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ ด้านการใช้งานจริง Toyota V8 2026 ถูกออกแบบให้เหมาะกับทั้งการเดินทางในเมืองและการใช้งานเชิงพาณิชย์ เช่นการลากจูงหรือการบรรทุกหนักด้วยโครงสร้างแชสซีที่แข็งแกร่งและระบบระบายความร้อนที่พัฒนาขึ้นใหม่ รถรุ่นนี้สามารถรองรับงานหนักได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันยังให้ความประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าที่หลายคนคาดไว้เพราะโตโยต้าได้นำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยจัดการการเผาไหม้และการส่งกำลัง สำหรับตลาดโลก Toyota V8 2026 น่าจะเป็นที่ต้องการอย่างสูงโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่นิยมรถกระบะและ SUV ขนาดใหญ่รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งด้านพลัง ความอึดและความหรูหราทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สามารถมีได้ทั้งหมดในคันเดียว สรุปแล้ว Toyota V8 รุ่นปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างพละกำลังดิบ ความทนทานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการมากกว่าการขับขี่ทั่วไป แต่ต้องการประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความตื่นเต้นในทุกเส้นทาง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการเดินทางหรูหรา Toyota V8 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดข่าวสารยานยนต์และการทดสอบจริงจากทีมงาน เราจะนำข้อมูลที่ครบถ้วนและเข้าใจง่ายมาให้คุณทุกสัปดาห์ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ ขอบคุณที่